เกณฑ์ ulti เยอะใช่ไหมป่าน่ะตายไปละนี่ไงแล้วก็ป้าบ <laughs> แสนสามแรงโคตรยิง ปิ้ว <laughs> Spiral Light เรียบร้อย ตีเดียวสองแสน The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน เจ็ด บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ
ヨナの受難。
เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาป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 กันอย่างเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้เลยทุกคนผมได้ปั้นตัวของน้องอลิซาเบธนางฟ้าตัวล่าสุด gen ล่าสุดธาตุแสงตัวแรกของเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่เสร็จก็คือปลดล็อกเลเวลร้อยอันนี้คือยังไม่ได้ทำแต่ที่เหลือเนี่ยคือทำหมดแล้วปลดเก้าสิบแฟชั่นอัพ ยู อาร์ เต็มแล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อแฟร์นะหมายถึงแบบเป็นแฟร์ที่มันให้มาบวกกับแฟร์แถมเนี่ยก็ ยู อาร์ เต็มทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็ ulti เลเวลสองนะครับบวกกับปลด passive แล้วด้วยนะแล้วก็หกดาวม่วงเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันก็มาดูกันว่าตัวเนี้ยมันมี skill หรือว่ามันคุ้มค่าต่อการเปิดถ้าเข้ามาในเซิร์ฟเอเชียหรือเปล่ากับตัวสามปีตัวนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรามากล่าวแสดงความยินดีกับเจ็ดบาปดีกว่านะครับก็เดินทางมาถึงสามปีแล้วนะฮะเนาะแย่เนาะต่อให้เดินทางมายาวขนาดไหนสักแบบสามสิบปีอ่ะ มันก็ยังเกลืออยู่ดี <laughs> นะครับมันไม่หายไปต่อให้สามปีก็เถอะแต่ก็ยังถือว่าก็มีกิจกรรมที่เยอะนะสามปีนี้ถือว่ามีกิจกรรมที่เยอะเหมือนกันอีเวนต์ค่อนข้างเยอะแล้วก็อัพพวก
Okay.
patch ร้อยมาแล้วนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีอย่างน้อยเกมเจ็ดบาทก็มีอัปเดตบ้างนะครับที่เป็นอัปเดตใหญ่เนี่ยอ่ะโอเคนะครับเรามาดูตัวละครตัวนี้กันนะครับไปดูกันฮะ นี่เลยบอกเลยว่านี่คือออร่าโงกุล ออร่าซูเปอร์ไซย่าสองอย่างเท่ตัวของอลิซาเบธเนี่ยมันคือตัว damage น้องเขาเป็นตัว damage นะไม่ใช่ว่าเป็นตัว passive หรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นตัว buff นะฮะนี่คือตัว damage ตัวแรกของ gen น้องเลยคือล่าสุดก็คือเป็นตัวของอลิซาเบธเป็นสีฟ้าที่เป็นนางฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยไอตัวนั้นน่ะเป็นตัวสาย buff น่าจะเป็นครบรอบป่ะตัวนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่ามันออกมาตอนไหนแต่ว่าออกมาหลังตัวของดัตลอสเวนแป๊บหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวสาย buff แล้วก็หูตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยคือมันเป็นตัว meta เลยนะเป็นตัวเก่งเลยนะมีชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วยแถมกลางโล่ถึกโคตรนะครับแต่ว่าไอ้ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันจะลบล้างไปเลยโดยน้องตัวเนี้ยคือตัว damage ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยก็คือเป็นป่าฟ้าในร่างธาตุแสงนะครับเพราะว่า skill หนึ่งของน้องเขาเนี่ยเป็น skill เดียวกับป่าฟ้าเป๊ะเลยทั้งความแรงแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill นี้เพิ่มเติมก็คือจะมีความแรงเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวน้องนะฮะถ้ายิ่งเลือดของตัวน้องที่เหลืออยู่เนี่ยมีเยอะก็สูงสุดมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเออถ้ามันมีแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ลดเลยสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความแรงสูงสุดเลยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับจาก damage ที่สร้างของ skill นี้นะฮะเป็น skill ที่แรงโคตรผมว่า skill นี้คือ skill ที่แรงที่สุดในเกมอันนี้คือจะไม่นับพวก base stat หรือว่า stat ของตัวละครที่ใช้หมายถึงเอฟเฟกต์ skill อันเนี้ยมันคือเอฟเฟกต์ skill ที่แรงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยมันแรงมากนะฮะมันเกือบสองเท่าอ่ะทุกคนถ้าตีแบบเลือดเต็มอ่ะหน้าไหม้ <laughs> นี่คือขั้นแรกนะครับแล้วดูขั้นสาม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับไอตัวเลือดที่มีเหลืออยู่อีกเนี่ยโอ้โหโดนอัดขั้นสามไปทีนี้อีกฝ่ายนี่หน้าจีนเลยนะอย่างแรง skill นี้คือ skill เดียวกับป๋าแน่นอนแหละแรงทุกตัวนะครับที่มี skill เดียวกับป๋า <laughs> นะฮะไม่ว่าจะเป็น gen ไหนๆนะ อ่ะโอเคนะครับ skill สองเนี่ยคือ skill ตีหมู่เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมีเกล็ดลูกแก้ว ulti ต่อหนึ่งลูกนะครับจะเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของอีกฝ่าย นะฮะถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายมีเกล็ดลูกแก้ว ulti สามลูกก็จะโดน damage เพิ่มเติม เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ Max เอช พี ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ย สามเปอร์เซ็นต์ มันน้อยจริงว่ะก็เดี๋ยวดูขั้นสุดท้ายแล้วกันขั้นสุดท้ายอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อเกล็ดลูกแก้ว ulti หนึ่งลูกของ Max เอช พี นะฮะถ้ายิ่ง Max เอช พี มีเยอะก็จะโดนแรงนะครับ อืม ไอ้ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันเป็น damage ที่ไม่ได้เบานะถ้าเกล็ดลูกแก้ว ulti อีกฝ่ายมีห้าลูกอย่างเงี้ยคือมันจะใช้ตอนเกล็ดลูกแก้ว ulti อีกฝ่ายห้าลูกคุ้มสุดแล้วนะครับแต่ถ้าหนึ่งลูกผมว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ skill นี้นะฮะไปใช้ skill หนึ่งดีกว่าแต่ว่าถ้าเกล็ดลูกแก้ว ulti ของอีกฝ่ายเริ่มเยอะแล้วมี สี่ห้า ลูกแล้วก็กด skill นี้ไปได้เลย อย่างแรงเป็น skill ตีหมู่ที่แรงมากนะฮะแถมมันไปฟาร์มได้ด้วย skill เนี่ยแต่ถ้าโดยรวมนะเอามาถึงพูดโดยรวมเลยนะตัวน้องเขาผมว่ามันไม่เหมาะกับการฟาร์มนะครับไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะฮะแต่ว่า skill นี้ฟาร์มได้ก็ถือว่าเป็น damage ทั้งคู่เลยนะครับทั้ง skill หนึ่งแล้วก็ skill สองนี่คือ damage ทั้งสอง skill ไม่มี debuff เลยจะเห็นว่าทั้งสอง skill นี้เป็นรูปดาบทั้งหมดเลยข้อเสียหลักๆของ skill พวกนี้คือว่ามันจะโดนพวกใบง่ายอย่างเช่นเกาเทอร์แดงหรือว่าเป็นเกาเทอร์ festival ก็ใบได้นี่คือข้อเสียของ skill รูปดาบแต่หลักๆก็คือโกเทอร์แดงนั่นแหละที่จะใบก็คือโกเทอร์แดง แต่ถ้าคนไหนที่จะเล่นโกเทอร์แดงอ่ะต้องคิดดีๆเลยเพราะว่า meta เนี้ยอย่างที่รู้กันดีว่ามีป๋ามีดัตมืดที่ว่าแม่งแบบไม่สนสีเลยนะฮะคือจะตีอย่างเดียวสีของธาตุนี่คือ ผมไม่สนนะครับผมจะตีอะนะดัตเนี่ย
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มีตัวของริมูรุเขียวซึ่งริมูรุเขียวเนี่ยก็เหมือนกับไอ้ดัตมืดเลยก็คือว่าเองจะเป็นสีอะไรข้าไม่สนข้าจะตีอย่างเดียวต่อให้ตีสีแดงมันก็แรงตัวของริมูรุเนี่ย อืมก็นั่นแหละนะครับหลังๆ meta หลังๆนี่คือแบบไม่ค่อยสนธาตุกันแล้วนะต่อให้เป็นธาตุชนะธาตุก็วัดกันที่ damage base อย่างเดียวเลยนะตุมตามกันไปผมเลยคิดว่าโกเทอร์แดงเนี่ยไม่น่าจะได้เล่นนะครับคงไม่น่าจะได้เจอ ก็เลยคิดว่าเออตัวน้องเนี่ยก็น่าจะใช้อย่างสบายใจนะตัวนี้แต่ว่าต่อให้มีโกเทอร์แดงอีกฝ่ายเราก็ยังมีตัวของมาการเลตที่สามารถลบ debuff ได้ตั้งแต่ขั้นแรกผมเลยมองว่าถ้าเราจะใช้โกเทอร์แดงใบ skill สองขั้นสองเนี่ย มันไม่คุ้มนะครับถ้าเจอมาการเลตอย่างเงี้ยแล้วก็มาคู่กับอลิซาเบธเนี่ยซึ่งตัวน้องก็เป็นเผ่านางฟ้าเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะเล่นคู่กันได้สองตัวเนี้ยก็เลยอย่างที่บอกไปว่าโกเทอร์แดงเนี่ยมันอาจจะเล่นไม่ไหวแล้วใน meta นี้ก็คงไม่น่าจะได้เจอก็คงใช้น้องอย่างสบายใจนะครับ meta นี้ไม่โดนใบแน่นอนมีส่วนน้อยที่คนจะใช้แบบทีมอินดี้นะอืมแถมเป็นธาตุแสงด้วยก็ยากต่อการที่จะแพ้ธาตุนะครับนอกจากว่าจะเจอธาตุมืดนะครับเพราะว่าสองธาตุนี้มันชนะกันเองไงอ่ะมาถึง ulti กันบ้างนะครับ ulti นี้ก็เขาเรียกว่าเป็น signature ดีกว่า ulti เนี่ยก็คือตีหมู่เลยที่ขั้นสองอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขั้นแรกอยู่ที่ สามสิบ นะครับเพิ่มมา หกเปอร์เซ็นต์ ต่อขั้นนะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์คืนชีพด้วยด้วยเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นสองก็จะฟื้นเลือดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเลือดสูงสุดของตัวนั้นนะครับก็คือเหมือนจะ buff ปะน่าจะ buff มะหรือหรือ buff เทาไม่รู้นะหนึ่ง turn ไอหนึ่ง turn เนี้ยคือฝ่ายเราจะได้คืนชีพเลยนะครับเมื่อตายก็คืนชีพขึ้นมาพร้อมเลือดที่ขั้นสองอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ max เลือดสูงสุดของตัวนั้นนะฮะแต่ว่าที่ขั้นแรกอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอฟเฟกต์นี้ก็เป็นเอฟเฟกต์คืนชีพนั่นแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ buff เทาหรือว่า buff ฟ้าเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกต์เนี้ย activate นะฮะเลยไม่รู้ว่าเออมันเป็น buff อะไร อันนี้ต้องให้ทุกคนที่เคยใช้หรือว่าได้เล่นมาแล้วเนี่ยคอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปหน่อยนะแต่อาจไม่แน่เหมือนกันคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะไปใช้ให้ดูก็ได้นะครับต้องรอจังหวะดีๆหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ulti หรอกอีกฝ่ายตายก่อนไปเล่นคู่กับดัตมืดอย่างเงี้ยโอ้โหทีมอย่าง โอ พี ถ้ามันเข้ามาเนี่ยลองเล่นคู่กับดัตมืดดูไม่แพ้ธาตุทีมไหนเลยนะครับไม่แพ้ป่าไม่แพ้คิงคือแบบ what the fuck มากนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัว broken อีกตัวหนึ่งที่เล่นคู่กันนี่ รับรองว่าร้อยเต็มสิบ อืมโอเคนี่ก็คือ ulti อ่ะมาถึง passive กันบ้างนะครับมี passive เดียวนะไม่มีพรจากนางฟ้าเหมือนพวกเผ่านางฟ้าตัวอื่นนะฮะก็แน่นอนแหละว่าอลิซาเบธเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นสี่อัครเทวทูตไงก็เลยพรจากนางฟ้าไม่มีนะอ่ะ passive ของตัวน้องเนี่ยมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าเล่นคู่กับทีมของเจ็ดบาปนะครับเจ็ดบาปนี่คือดีมากถ้าเป็น full เจ็ดบาปทั้งทีมเนี่ยแล้วก็เล่นคู่กับทีมของ Archangel หรือว่าสี่อัครเทวทูตเนี่ยคือดีมากนะครับเพราะว่า passive มันทำงานอยู่สองทีมนะฮะหรือว่าสองพวกนั่นเองนะเป็นพวกเจ็ดบาปก็คือเมลิโอดัสเอสคานอร์คิงบันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สี่อัครเทวทูตซาริเอลทรามิเอลลูเชล แล้วก็มาร์กาเร็ต เอาแค่ skill เนี่ยเล่นคู่กับมาร์กาเร็ตเนี่ยแล้วก็เล่นคู่กับซาริเอลเขียวอ่ะคือก็ god เหมือนกันนะครับจากที่ลองนะ แต่ว่าถ้าเล่นคู่กับเจ็ดบาปเนี่ยมันก็เป็นอีก meta หนึ่งที่ว่าน่าจะเก่งสุดแล้วนะครับในเกม ถ้าเล่นคู่กับดัตนะซึ่งดัตมันก็แน่นอน damage หลักของทีมอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็นหัวหน้าของทีมไปนะครับด้วยที่ว่า passive ของตัวน้องเนี่ยเมื่อเพื่อนในทีมของเราตัวใดตัวหนึ่งนะฮะใช้ทักษะ skill นะครับจะเพิ่มตัดพื้นฐานเลย สี่เปอร์เซ็นต์ หก stack นะฮะสูงสุดอยู่ที่หก stack แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพิ่มสูงสุดแล้วเนี่ยหก stack เนี่ยก็จะฟื้นคืนเลือดเหมือนกับว่าเป็น passive ที่ heal เลือดไปได้ในตัวนะครับจะฟื้นคืนเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดแล้วก็จากนั้นเนี่ยคือจะเพิ่มตัดของตัวน้องเองด้วยนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัดพื้นฐานนะนะก็มีโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดเนี่ยจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า turn เลยนะฮะนี่คือ leader ของทีมเจ็ดบาปนะตอนนี้มันแน่นอนแหละมันเล่นคู่กับดัตได้ซึ่งแน่นอนว่าไอตัวดัตเนี่ยมันก็ยังมีถ้าทุกคนจำได้ passive ของดัตมืดเนี่ยทุกครั้งเลยที่ทีมเราใช้ skill เดี่ยวนะฮะ ก็คือ skill นี้นะครับของอลิซาเบธเนี่ยมันก็จะเพิ่มตัด หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสาม turn โอ้โห สองผัวเมียนี่คือโอ้โหเลย อยู่ในทีมเดียวกันนี่โอ้โหเลย นะครับใครจะไปสู้ได้นะถ้ากด max ทั้งสองตัวเนี่ย คือถ้าอยากจะสู้ได้เนี่ยต้องวัดกันที่ตัวเดียวกันและก็คืออลิซาเบธทั้งสองฝ่ายแล้วก็ดัตทั้งสองฝ่ายผมว่ามันเป็นตัวที่ broken มากนะสองตัวนี้ถ้ายืนคู่กันนะแต่ว่าถ้ามีน้องอลิซาเบธตัวเดียวเนี่ยก็เล่นคู่กับป๋าได้นะครับป๋าเชอวันคิงฟ้าก็เล่นได้เหมือนกันนะครับขอแค่เป็นเหล่าเจ็ดบาปตัวไหนก็ได้โกเทอร์เขียวตัวเฟสหรือว่าโกเทอร์เขียวปกติอาเจเมอร์โลลิอาเจเมอร์ปกติก็เล่นได้ขอแค่เป็นเหล่าเจ็ดบาปผมบอกเลยตัวน้องนี่คุ้มค่าต่อสามปีจริงๆนะฮะอัปเดตมาที broken เลยเนี่ยมาโบ ผมนี่คืออย่างชอบ อีกอย่างนี่ อย่างขาว <laughs> ของโคตรดี มาพูดถึง base stat ของน้องกันบ้างดีกว่าอลิซาเบธตัวนี้นะครับโจมตีจะอยู่ที่ ยี่สิบ ของเกมถือว่าเป็น damage ที่ถ้าเรื่องของ base stat เนี่ยยังถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ยี่สิบ ของเกมถือว่าเยอะมากอยู่แต่ว่าถ้าเกิดน้องใช้ skill เดี่ยวขึ้นมาเนี่ย skill เนี้ยมันก็ยังแรงอยู่ดีเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ของป๋าแล้วก็ป้องกันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก ของเกมนะครับถือว่าน้อยมากตัวน้องเป็นหนึ่งตัวที่ไม่ถึกเลยถ้าเทียบกับ gen เก่าๆเนี่ยคือน้องไม่ถึกเลยนะครับเป็นสาย damage แบบที่แท้ true เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เอฟเฟกต์ buff นู่นนี่นั่นแซมแซมเข้ามาบ้างนะครับอย่างเช่น buff คืนชีพหรือว่า buff เพิ่มตัดแต่หลักๆของน้องเนี่ยก็คือ damage นั่นแหละ ส่วนเลือดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม ของเกมนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับออกไปทางเยอะถึงปานกลางแต่ว่าที่เยอะจริงๆเนี่ยก็คือพลังต่อสู้ของตัวน้องนี่ก็คือตัว Festival ธาตุแสงตัวแรกแล้วก็เป็นอลิซาเบธตัวแรกที่เป็นสาย damage ที่มีพลังต่อสู้เนี่ยสูงสุดเลยที่เลเวลร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่อยู่อันดับหนึ่งของเกมเลยนี่คือตัวที่อันดับพลังต่อสู้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งของเกมนะตัวเนี้ย บวกกับดัตเนี่ยดัตที่มีพลังต่อสู้อยู่ที่สามของเกมเนี่ยผมเลยบอกว่าเออสองตัวเนี้ยมาเล่นคู่กันเนี่ยมัน broken จริงๆมันโกงมาก แต่ส่วนเรื่องของการลงดัน PVE เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ลงได้นะลงพวกดันแบบ Raid Boss Raid Boss ตัวใหม่ก็ลงได้นะครับเพราะว่า Raid Boss ตัวใหม่หรือว่า Raid Boss ตัวอื่นที่เป็นแบบระดับ Hell เนี่ยมันใช้ธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงลงได้แล้วก็เรื่องของการฟาร์มเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับคือน้องฟาร์มได้แต่ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าเยอะเลยที่เป็นสายฟาร์มจริงๆสาย PVE จริงๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับที่ดีกว่าน้องนะหลักๆก็คือเหมาะกับการลง PVP นั่นแหละง่ายๆส่วนอุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยก็แน่นอนว่าใส่เป็นเลือดนะครับใส่เป็นเลือดดีกว่าเพราะว่าถ้ายิ่งเราเลือดเยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ damage ของ skill แรกเนี่ยจะแรงก็ถ้ายิ่งเราเลือดเยอะถ้าฝ่ายตีมาไอเลือดที่เป็น max เลือดที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสลดแบบมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่เลือดของน้องเนี่ยจะลดไม่เยอะนะฮะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าใส่เซตเลือดไปสมมติเลือดมี สี่หมื่น หรือว่าเลือดมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อย่างเงี้ยมันก็จะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไปคำนวณเป็น damage เพิ่มเติมของเปอร์เซ็นต์ที่ที่ระบุใน skill เนี่ยไม่ใช่นะอันนี้เข้าใจผิดแล้วนะ มันจะคิดจากเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก หนึ่งแสน เหลือ แปดหมื่น นะครับก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ยไปคำนวณใน skill หนึ่งที่กด damage ไป ก็คือคิดจากเปอร์เซ็นต์นั่นแหละง่ายๆนะครับมันจะไม่ไม่เวอร์แน่นอนเพราะว่าเท่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไปคิดเนี่ยมันแรงเกิน <laughs> มันแรงเวอร์เกินนะครับคงไม่เป็นอย่างนั้นนะก็คงเอาจากเปอร์เซ็นต์แบบเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับของเลือดเนี่ยไปคิดโอเคก็ใส่เปอร์เซ็นต์เลือดแหละง่ายๆดีเพราะว่าหนึ่งเลยคือ skill หนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสตีแรงมากกว่าใส่เซต damage แล้วก็สองเนี่ยพลังต่อสู้เนี่ยจะมีมากกว่าเซต damage โอกาสเปิดก่อนของทีมก็มีมากกว่านะฮะแล้วยิ่งตัวน้องเป็นอันดับหนึ่งด้วยเนี่ยของพลังต่อสู้อ่ะก็ควรจะยิ่งใส่เลือดเลยนะครับผมใส่เลือดทั้งเซตเลยทั้งสี่ชิ้นเลยบวกกับป้องกันด้วย จะได้แบบมีพลังต่อสู้ที่เยอะๆไงจะได้เปิดก่อนโอเคประมาณนี้ทุกคนนี่ผมจะให้ดูแฟชั่นนะครับของน้องนะอันนี้อยู่ในอนิเมะนะครับชุดนี้แต่ว่าชุดนี้คือน่าจะอยู่ในเกมนะผมนี่อย่างที่บอกไปว่าสลัก ยู อาร์ ทั้งหมดแล้วนะครับอืมมาเราไปลง PVP ให้ดูกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาบอก rate คะแนนกันตอนท้ายคลิปว่าสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมให้กี่คะแนนตัวน้องอ่ะไปดูกันฮะก็อยู่ใน PVP กันทุกคนวันนี้เราจะลงให้ดูประมาณ สองสาม ตาแล้วกันนะเป็น simple simple เพราะว่าถ้าจะลง PVP แบบทั้งคลิปจริงๆเนี่ยคือต้องไปลงในเซิร์ฟเอเชียนะครับจะมันกว่าแล้วก็คิดว่าน่าจะ full กว่าแล้วคืออีกอย่างเนี่ยไอคลิปเนี้ยมันน่าจะยาวเกินถ้าผมลงสักห้าตาเงี้ยมันน่าจะยาวเกินเพราะว่าผมได้พูดในส่วนของเนื้อหาไปแล้วตอนต้นคลิปผมได้พูดเนื้อหารายละเอียด base stat ของน้องแล้วก็ skill ของน้องไปแล้วผมเลยคิดว่าเออลงให้ดูสองตาเนี่ยหรือว่าสามตากำลังดีนะครับคงไม่เยอะไปกว่านี้อย่างนั้นคลิปยาวแน่นอนก็ถ้าคนไหนที่รอติดตามตัวนี้จริงๆเนี่ยไปรอในเซิร์ฟเอเชียเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาจัดทีมลงให้ดูกันด้วยว่าน้องเนี่ยจะเหมาะกับทีมไหนบ้างในเซิร์ฟเอเชียนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันก็จะเข้าแล้วนะอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเข้าแล้วนะครับตัวน้อง มาทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank ไอเนี่ย rank สีม่วงๆเนี่ย ซึ่งผมไม่เคยอยู่ rank นี้มาก่อน ตั้งแต่แบบช่วง top form นี่คือไม่เคยอยู่ rank นี้เลยแต่ว่าเนื่องจาก ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี ของเกาหลีเนี่ยอย่างที่ผมเคยประกาศไว้ว่าผมเนี่ยว่าผมจะไม่ได้เข้าเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ผมต้องไปเก็บ rank ใหม่คือผมเล่นตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ rank bronze น่ะอยู่ rank bronze ทุกคน <laughs> rank bronze นะครับผมก็กด พี พี เนี่ยกดดาบเนี่ยไปหลายอันเหมือนกันนะจนกว่าจะขึ้นเนี่ยถึง rank เนี้ยก็หลายอันเหมือนกันนะครับคือหยาบจัดนะคือลงมาถึง rank bronze เลยเพชรก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่านั่นแหละตามนั้นผมไม่ได้เข้าแล้วไงเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยพอเข้าไปทีปุ๊บโอ้โห งานยาวเลยกว่าจะเล่น พี พี มาถึง rank นี้ดาบก็ไม่มีเหลือแล้วนะครับก็ซื้อหมดแล้วตอนนี้ก็คือรอรีแล้วต่อวันนะก็เลยคิดว่ามาลงให้ดูเลยดีกว่านะครับถ้ารอถึงแชมเปี้ยนเนี่ยนานมากกว่าดาบมันจะลงจะรีอีกนะฮะอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปครับผมแล้วทีมผมตอนนี้ผมใช้ตัวของอลิซาเบธเมลิโอดัสมาร์กาเร็ตก็เอามาร์กาเร็ตมาลบ debuff นะแล้วก็เอาป่าเนี่ยมาเป็น damage อีกตัวหนึ่งจะใช้บันนรกก็ได้หรือว่าไม่เอาบันนรกก็ได้เป็นบันล่างแรงนรกเนี่ยไปใช้ก็ได้นะเราจะมาเจอกับทีมอะไรนะ อืมนี่แล้วคือทีมเรานี่คืออลังการงานสร้างมากทุกตัวนี่คือมีปีกมีปีกหมดเลย มา เราก็ turn แรกเลยเนี่ยทุกคนผมจะตีเป็นตัวของเคียวก่อนเพราะว่าเคียวเนี่ยมันค่อนข้างแรง นะครับเราเก็บ buff นี้ไว้อย่าเพิ่งใช้นะแล้วก็ใช้เอฟเฟกของดัตเนี่ย passive เนี่ยเพิ่มตัดก่อนละกันโดยการตีเดี่ยวนะนี่เลย แล้วก็อ่ะตีไปขำๆ ปาบหนึ่งทีแล้วก็อลิซาเบธยิง ยิงโอ้โห แรงสะใจมากนะ skill เดียวกับป๋าไงแน่นอนว่าแรงอยู่แล้ว ต่อให้ base ตัดน้องก็ไม่ไม่ได้ดีอะนะแต่ว่า skill ของน้องเนี่ยมันแรงไง อีกฝ่ายริมารุเบลซิบิวมาแล้วครับหนึ่งทีเออชีนะ บอกโดนแน่นอนจันหมีแต่ว่ายังก่อนตีมาที่มาการเลตนะฮะชนะธาตุนะ โอ้โหย้ำที่มาการเลตเลยแต่ว่ามันก็ได้ความถึกจาก passive อลิซาเบธเหมือนกันนะแต่มันจะไม่ได้โชว์ตรงนี้นะมันจะอยู่ในตัวของน้องมันจะเป็น stack ของ passive นะ โอ้ ulti อีกฝ่ายจะมาแล้วเหรอใจเย็นเดี๋ยวก่อนนะเราขอ buff ไปก่อนแล้วก็ยิงไปพร้อมกับอลิซาเบธโชว์หน่อย อ่ะ buff มา เพิ่ม damage มาด้วยแล้วก็ตีไปฮะตีเดี่ยวไปก่อนนี่ตีเดี่ยวป่า แล้วก็ตีมู ปาบโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองฮิตสองฮิตแรงๆเลยนะไอเซลดิสนี่ก็คือลด critical ด้วย แต่ว่าดูทีมอีกฝ่ายนี่คือน่าจะไม่ไหว มีเซลดิสหกห้าด้วยนะ โอ้โหนี่เราเจอกับพวกแบบ สภาพของ rank <laughs> แต่ว่าเออผมเคยเล่นนอกรอบเจอเหมือนกันในพวกตึงๆก็อยู่ rank นี้เหมือนกัน ต่างกับพวกแชมเปี้ยนเลยแชมเปี้ยนนี่เจอตึงไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเป็น bot แต่ว่า rank พวกเนี้ยเจอคนเยอะเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ขึ้น rank นี้มาเจอคนบ่อย
必ず打ち勝てる。
เออตีหมูสวยๆปิดสวยๆหน่อยป้าบหูย ตีหมูตัวเดียวเจ็ดหมื่นนะ โอเคนี่โอ้โห ขาวจั๊วะ ตุมตุมอย่างชอบ โอเคนะครับผมตาที่สองนะฮะ กับซีรีส์ตบเด็ก <laughs> ไม่ใช่จานหมีเกินเอ้ยนี่ไงมาเจอตึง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 แสนสอง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยดูพลังต่อสู้นั่นสิไม่ค่อยได้ลงมาเท่าไหร่ไม่ไม่เคยลงมาเลยดีกว่า rank เนี้ย <laughs> ตั้งแต่อยู่ rank แชมเปี้ยนเพิ่งลงมาครั้งแรกในรอบหลายปี <laughs> โอ้อนาถเกินดูทีมแต่ละทีมที่เจอเอาไปตีดัดหน่อยสิแรงขนาดไหน <laughs> ตีทีหน้าไหม้ทุกคน แรงจัดนะ one turn kill ดัดเลยเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยดัดตายเลยนะ เรียบร้อย โอ้อีกฝ่ายมีมิลิมด้วยนะมิลิมเก้าสิบนะเอา passive ใช่ไหมเหลือเป็น damage คนนี้ มายังไงป๋า ป๋าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เล่นคู่กับทีมอลิซาเบธได้นะเอ้ยตีมาร์กาเร็ตนะแต่ว่ายังก่อนตัดเราเพิ่มแล้วนะเออตีมาร์กาเร็ตมาตีมาร์กาเร็ตมาเพื่อน ยังก่อนเออโอ้โหนี่คือเขาโถมมาร์กาเร็ตเลยนะแต่ว่าเสียใจด้วยว่ามาร์กาเร็ตเราเนี่ยแฟชั่นเราแน่นอยู่นะ อ่ะแล้วก็เพิ่ม buff ไปหน่อยนะแล้วก็ลองใช้ skill นี้ดูเป็นไงขอโอร่าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยนี่เลยฮะ buff มาเลย หนึ่ง step พร้อมกับออร่าป้าบแล้วก็ Volley of Light ดูซิแรงขนาดไหนดูด้วยแล้วก็ป้าบ แปดหมื่นสามนะนี่คือเกณฑ์ ulti มีสามลูกนะ เออมายังไงสิเราน่ะ อ่ะตีมาเลยนะนี่ Volley of Light บ้างแต่ว่าไม่เข้าเลย เพราะว่าตัดเราเพิ่มเยอะแล้วนี่ป่าก็ตีมาร์กาเร็ตมายังก่อนนะฮะ ผมว่าทีมเนี้ยมันก็เป็นทีมหนึ่งที่เก่งอยู่นะไอทีมที่ผมจัดเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะไหนดูตัดของดัตหน่อยสิดัตมืดเนี่ยเท่าไหร่ หมื่นสามนะฮะ damage เพิ่มมาสี่พัน ไหนดูอลิซาเบธบ้างซิอลิสนี่คือโอ้โหดูเลือดเลือดคือเพิ่มมาหกหมื่นสามเลยเหรอ นี่คือใส่อุปกรณ์อยู่ป่ะเนี่ย ไม่ได้ใส่นะนี่แบบไม่นับของนะทุกคนนี่นี่นะ แล้วก็ตีต่อเออ แล้วก็จบจบกันไป ขอฟาดหน่อยป้าบเรียบร้อย เก้าหมื่น คือว่าไอ้โจมตีอ่ะมันถามว่าแรงไหมมันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะแต่ที่เยอะที่สุดเนี่ยคือเลือดทุกคนเลือดเนี่ยถ้าเอาแบบว่า buff ทั้งอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยหรือว่าได้พาส่ง passive เนี่ยเลือดเยอะมากนะฮะเพิ่มมาหกหมื่นนะเมื่อกี้ นี่คือแบบลงแบบนับของอยู่ปะเนี่ยชั้นสูงปะเนี่ย ทำไมเพิ่มมาเยอะเหลือเกินเลือดเสียดายว่าทีมเราไม่มีบันนะถ้ามีบันเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะฮะ มาตาที่สาม โอเค เจอทีมอะไรนะ เป็นทีมของริโมรุนะครับแล้วก็มีป๋ามีคิงอือมา ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เลยวะสงสัยต้องไปรอเซิร์ฟเอเชียแล้วเพราะว่าเอเชียนี่ไอภูมิจะเล่นน่าจะอยู่ rank ประมาณแชมเปี้ยนหนึ่งนะ น่าจะตึงกว่านี้ทำไมวันนี้อัดคลิปไม่เจอตึงๆตอนหลังไม้นี่เจอตึงเหมือนนะทุกคนเจอแบบพวกแบบตัวตึงแต่ว่าพออัดคลิปทีมไม่ตึงเลย นะ หมาไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการ test damage ให้ดูแล้วกันว่าเออเจอประมาณเนี้ย เจอดัตเจอคิงประมาณเนี้ย damage ถ้ายิงไปเนี่ยจะแรงขนาดไหน โอ้ <laughs> แล้วดู ดูการ์ดที่เลื่อนขั้นนั่นเซ่ตีเดี่ยวป่าด้วยเอาซิ ตีมาเออเบลเซบิลมาหนึ่งที แล้วก็ตีไปที่มาร์กาเร็ตมาตีมาต่อเออ จัดการหน่อยสิเดี๋ยวผมจะใช้ล้าง debuff ไปเลยนะเพราะว่าเพิ่มตัดด้วยไงแล้วก็ไป ผมอยากจะรู้ว่าใช้ skill เนี้ยยิงไปจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ก็นี่เลย skill หมู่ ขอ buff มาก่อนหนึ่ง step แล้วก็ยิงเดี่ยวไปก่อนหนึ่งทียิงริมารุปาบหูย สี่หมื่นห้าไม่คิแล้วก็ตีหมู่ไป เกณฑ์ ulti เยอะใช่ไหมป่าน่ะตายไปซะนี่ไงแล้วก็ป้าบ แสนสาม แรงโคตร มีมิลิมอีกแล้วนะโอเคมาสงสัยเซิร์ฟเกาหลีเขาแบบเขาเน้นที่มิลิมอะนะเออยังไงแล้ว เออหัวเราะเบิ่มเบิ่มไป ไหนเรามาดูสิมันจะขนาดไหนไหนดูตัดหน่อยตัดเท่าไหร่แล้วตัวนี้โอ้เลือดเลือดเกือบสองแสนเพิ่มโคตรเยอะ ก็น่าจะปิดฉากมิลิมได้แล้วไป buff ไปเลยแล้วก็ ยิงปิ้ว <laughs> Spiral Light เรียบร้อย ตีเดี่ยวสองแสน ขั้นสองนะ Spiral Light โอเคโอเค ขาวจั๊วว่ะ ตอน end screen นี่คือขาวจั๊วเลย โอเคครับผมทุกคนนะก็ลงให้ดูสามตาแล้วกันนะครับเป็นแบบเป็น test เป็น sample ก่อนนะเออหลักๆของวันนี้ก็คือการพูดถึงเนื้อหาหรือว่าอธิบายเรื่องของ skill passive แล้วก็เทคนิคต่างๆในการใส่ของใส่ของอะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับคลิปนี้นะแต่เรื่องของการลงสนามเนี่ยถ้าอยากเอาตึงๆเข้าไปดูในเซิร์ฟเอเชียแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเบิ่มๆระดับพักการแน่นอนนะฮะอยากจะเล่นแบบทีมตึงๆเหมือนกันอยากเจอทีมตึงๆเหมือนกันก็ได้เจอเหมือนกันนะเคยเจอเหมือนกันนะเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย rank นี้แหละนะครับเจอทีมตึงเหมือนกันโดนเปิดก่อนด้วยแต่ก็ยังสู้มาได้นะครับผมยิงหน้าไหม้เลยอ่ะเจอป๋าอย่างเงี้ยเจอป๋าแบบตอนแรกคือเขาหวดแบบมาร์กาเร็ตตายไปเลยนะโดย skill shot เดียวตายเลยนะโคตรแรงป๋าแต่ว่านี่เลยอลิซาเบธตัวนี้เลยคุยกับน้องเขาหน่อย <laughs> ยิงปิ้วทีนึงป๋าแตกเลยนะโคตรแรงทุกคนผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มมากในรอบสามปีนี้เลย ส่วนคะแนนเนี่ยผมจะให้อยู่ที่กี่คะแนนนะครับคะแนนของน้องอลิซาเบธนางฟ้าท่าแสงตัวนี้ ผมขอให้อยู่ที่ แปดเต็มสิบแล้วกันนะ ก็คือว่าทำไมผมถึงให้แปดเต็มสิบ เรื่องของ damage น้องบวกกับทีมที่ใช้เนี่ยแน่นอนมันคือทีม meta แน่นอนถ้าน้องเข้านี่คือเป็นหนึ่งใน meta แน่นอนนะฮะแต่ว่าทำไมผมถึงหักสองคะแนนที่เหลือไปก็เพราะว่าเนื่องจากว่า passive ของน้องเนี่ยมันเล่นได้กับทีมเจ็ดบาปหรือว่าสี่ Archangel นะมันเล่นได้แค่สองทีมนี้นะครับถ้าเล่นคู่กับทีมพวกเจ็ดหายนะหรือว่าเป็นทีมอื่นๆแล็กนาล็อกอย่างเงี้ยอย่างซีเกิร์ตหรือว่าเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับเล่นคู่กับทีมสิบบัญญัติเงี้ยไม่ทำงานนะครับ passive ก็เป็นข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งของตัวน้องที่จะเล่นได้แค่สองทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้าง fix ทีมแต่มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะมันต้องเล่นคู่กับดัตอยู่แล้วทุกคนผมว่าข้อจำกัดตรงนี้มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ meta หรือว่าแบบปวดหัวเยอะในการใช้ธงใช้ทีมจัดทีมปวดหัวผมว่ามันคงไม่ขนาดนั้นนะครับตัวน้องเนี่ยน่าจะเล่นคู่กับพวกทีมป่าทีมคิงฟ้าเมอร์ลินเมลิโอดัสทรามิเอลซาริเอลแล้วก็พวกมาร์กาเร็ตลูเชลมันก็เล่นได้นะครับตัวเลือกมันก็เยอะอยู่ผมเลยให้แปดคะแนนเลยทุกคนถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ broken แล้วก็เป็น meta ได้ถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยคือการันตีเลยว่าเป็น meta แน่นอนนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมเลยนะฮะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเกมนี้สวัสดีครับผม
なくなって叫ぶんだ。明日よ明日よもう来ないでよってそんなバカを言って月は沈み日は昇る。